สวัสดีทุกคนเลย นี่เขาอัปเดตใหม่แล้วนะทุกคน จาก Next bots sandbox กลายเป็น Next bots in backroom sandbox แล้ว เข้าไปกันเลย <coughs> มันจะประมาณนี้เลยทุกคน ธรรมดาแหละ ถ้าใครยังไม่ดู EP 1 ก็ไปดูกันได้ แล้วก็อย่าลืมนะครับ นี่ EP 1 นี่ EP 2 แล้ว ตัวละครก็จะเริ่มจาก Nextbot กันเลย Nextbot ก็คือพวกที่มันยังไงไม่รู้ เนี่ย ตัวละครประมาณนี้นะครับ มีบานาน่าด้วย ก็ธรรมดาไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ นี่น่าจะ แต่อันนี้มีนะครับ มีนี่ใช่ไหม จากออคโตปัสไปถึงสกูตัวนี้แหละ น่าจะนะ แล้วก็แฮร์ริสนี่ก็พวก cameraman เหมือนกันพวกซูเปอร์ฮีโร่นะครับ ไม่มีตัวใหม่นะครับ ก็ประมาณเท่าเดิม แต่ว่ารถนี้ก็มีที่จริงมันมี 2-3 คันใช่ไหมจาก car จากคันที่ 1 ถึงคันที่ 3 แต่นี่มันเพิ่มมาแล้ว มีรถถังด้วยนะประเด็น เดี๋ยวผมจะมาเล่นในคลิปต่อไป นี่ผมแค่แนะนำ แต่บ้านนี้ผมไม่รู้นะครับ เพราะผมไม่ค่อยได้ใช้ ไอ้นี่มันเพิ่มมาใหม่เลยนะครับ ก็คือโซนของยา ไม่รู้มียาอะไรบ้างนะครับ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อน ค่อยเจอในคลิปต่อไป แล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมนะครับ บ๊ายบาย